สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมชื่อมิกครับ อาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ตอนนี้ผมอายุ 20 แล้วครับ ผมมีพี่สาว ชื่อพี่นุ่น อายุ 22 พี่สาวของผม เธอเป็นคนสวยมากเลยครับ เธอจะออกหมวยๆ ตาตีๆผิวขาว ตัวเล็กๆน่ารัก เธอมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ชื่อพี่น้ำ ที่อยู่ข้างบ้านของผมนี่เองครับ บ้านเราอยู่ติดกันเลย พี่นุ่น มักจะชวนพี่น้ำมานอนที่บ้านเป็นประจำ จนทำให้ผมสนิทกับพี่น้ำไปด้วย พี่น้ำเธอเป็นคนตัวสูง หุ่นดียังกะนางแบบเลยครับ แถมหน้าของเธอก็ยังหวานมากอีกด้วย พี่น้ำทำงานเป็นพริตตี้ครับ วันนี้พี่นุ่นก็ชวนพี่น้ำมาค้างที่บ้านอีกตามเคย พอพี่น้ำเห็นผม เธอก็ส่งยิ้มหวานมาให้ แล้วก็ทักขึ้นมา อ้าวมิ พักนี้พี่ไม่เคยเห็นกลับบ้านเลย ไปติดสาวที่ไหนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เปล่าครับพี่ ผมไม่ได้ติดสาวที่ไหนหรอก ช่วงนี้ผมเรียนหนัก อาจารย์สั่งงานเยอะนะครับ ผมก็เลยไปค้างกับเพื่อนที่หอครับ ถึงว่าสิ พักนี้หายหน้าหายตาไปเลยนะเรา พี่ก็นึกว่าไปติดสาวที่ไหนซะอีก เปล่าหรอกครับพี่ แล้วพี่น้ำก็ขอตัวเข้าไปในห้องกับพี่นุ่น ผมก็เดินไปนั่งเล่นเกมต่อที่ห้องนั่งเล่น พอผมนั่งเล่นเกมไปได้สักพัก ผมก็หิวน้ำ ก็เลยเดินไปหาน้ำกิน แล้วก็เดินผ่านห้องพี่นุ่น ก็ได้ยินเสียงพี่นุ่น พี่สาวของผม ส่งเสียงซีซาดขึ้นมาเบาๆ พร้อมกับเสียงพี่น้ำด้วย ผมก็เลยยืนแอบฟังอยู่ที่หน้าห้อง สักพัก ผมก็ได้ยินเสียงของพี่นุ่น ร้องบอกกับพี่น้ำ น้ำ แกอย่าแย่เข้ามาลึกนักสิ ไม่ลึกหรอกแก อยู่นิ่งๆเถอะน่าจนผมสงสัย ต้องแอบแง้มประตูเข้าไปเพื่อแอบดู แล้วผมก็เห็นพี่น้ำกำลังปั่นหัวให้กับพี่นุ่นอยู่ พร้อมกับมีจานส้มตำวางอยู่ข้างๆ สงสัย พี่น้ำกับพี่นุ่นกินส้มตำเสร็จ แล้วพี่น้ำก็เลยมาปั่นหัวให้กับพี่นุ่น พอพี่น้ำหันมามองที่ประตู ก็เห็นผมแอบดูอยู่ เธอก็เลยดุผม นี่มิ มาแอบดูสาวๆแบบนี้ได้ไงมันไม่ดีนะอ๋อขอโทษครับพี่ แล้วผมก็รีบปิดประตูแล้วก็เดินออกไป แล้วพอตอนเย็น พี่นุ่นกับพี่น้ำก็เข้าครัวทำอาหาร ผมก็เลยเข้าไปช่วยด้วย พี่น้ำเธอใส่กระโปรงสั้นมากเลยครับ เธอกำลังนั่งเด็ดผักอยู่ ผมก็เลยไปนั่งช่วยเธอเด็ดผัก แต่สายตาของผมแทบจะไม่ได้มอง ใบกะเพราที่ผมเด็ดอยู่เลยครับ สายตาของผม มันไปจดจ่อ อยู่ที่ขาเรียวขาวของพี่น้ำ จนพี่น้ำหันมามองผม แล้วก็ดูผม จ้องขาพี่อยู่ได้ เลิกจ้องได้แล้วนะ เดี๋ยวพี่เอานิ้วจิ้มตาเลย ขอโทษครับพี่น้ำ ผมไม่ได้ตั้งใจอะครับ แต่ขาพี่มันสวยมากเลยนะครับ ผมว่าพี่เป็นนางแบบได้สบายเลยนะครับเนี่ย แหม ไม่ต้องมาปากหวานเลยนะ เราอะผมพูดจริงๆนะครับพี่ และพี่นุ่นก็หันมาเร่งผมกับพี่น้ำ ให้รีบเด็ดผักไวๆ จะได้รีบทำอาหาร สองคนอะ เด็ดผักให้มันเร็วๆหน่อยสิ มัวแต่คุยกันอยู่นั่นแหละ จะได้ทำกับข้าวสักที หิวจะแตกอยู่แล้ว และพอเราทำกับข้าวเสร็จ เราสามคนก็ไปนั่งกินข้าวกัน แล้วก็คุยกันอย่างสนุกสนาน พี่น้ำ ก็หันมามองทางผม แล้วก็บอกกับพี่นุ่น นุ่น น้องชายแก เดี๋ยวนี้ปากหวานใหญ่แล้วนะ สงสัยอยู่ที่มหาลัยอะ ใช้คำหวานๆจีบผู้หญิงเยอะแน่เลย ช่างมันเถอะนะแก มันโตแล้วก็แบบนี้แหละ จะจีบใครก็ช่างมันเถอะ ผมก็หันไปมองทางพี่น้ำแล้วก็พูดว่าพี่น้ำรู้ได้ยังไงว่าผมปากหวานนะครับ เคยชิมแล้วเหรอครับ บ้าเหรอมิก เดี๋ยวตีเลย พูดอะไรแบบนี้เนี่ย แล้วพี่น้ำก็หันไปฟ้องพี่นุ่น ดูสิแกดูมันพูดสิ พี่นุ่นก็หันมองมาทางผม มิก แกก็น้อยๆหน่อย เบาได้เบานะ ดูสิ แกล้งจน หน้าไอ้น้ำมันแดงไปหมดแล้วนะเนี่ย ผมก็ยิ้ม พอหลังจากเราทานข้าวกันเสร็จ พี่นุ่นกับพี่น้ำก็เดินเข้าห้องนอนไป ผมก็เข้าห้องนอนของผมเอง แล้วผมก็คิดว่า ผมเริ่มชอบพี่น้ำขึ้นมาแล้ว จนผม อยากจะเอาใจพี่น้ำจนแทบจะทนไม่ไหว พอตอนเช้า พี่น้ำก็ขอตัวกลับบ้าน หลังจากวันนั้น ถ้าผมเจอพี่น้ำผมก็จะเข้าไปพูดคุยกับเธอ และทำท่าทางว่าเหมือนจะจีบเธอ ซึ่งเธอก็คงจะรู้ตัวดี ว่าผมแอบชอบอยู่ วันนี้ตอนเช้า ผมออกไปวิ่งออกกำลังกาย ในหมู่บ้านแต่เช้า และผมก็เจอเข้ากับพี่น้ำ กำลังวิ่งออกกำลังกายเหมือนกัน เธอใส่กางเกงขาสั้น แล้วก็เสื้อกล้าม สีขาวออกมาวิ่งออกกำลังกาย ผมก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆเธอ พี่น้ำครับ มาออกกำลังกายแต่เช้าเลยเหรอครับ เราก็เหมือนกันนะ พี่ไม่คิดเลยว่ามิกจะตื่นเช้าแบบนี้ เราสองคนก็วิ่งไปคุยกันไป พอเราสองคน วิ่งจนได้เหงื่อแล้วสักพักหนึ่ง เราสองคนก็ไปนั่งพัก ที่ม้านั่งใต้โคนต้นไม้ ตอนพี่น้ำมีเหงื่อออก นี่ก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ ผมเห็นแล้วอดใจเต้นแรงไม่ได้เลยครับ แล้วผมก็ทนไม่ไหว ต้องสารภาพความในใจของผม ให้พี่น้ำได้รับรู้ พี่น้ำครับ พี่น้ำสวยจังเลยอะครับ ผมชอบพี่น้ำอะครับ พอผมสารภาพความในใจออกไป พี่น้ำถึงกับอึ้งไปสักพักหนึ่ง แล้วก็บอกกับผมทำไมถึงมาชอบพี่อะสาวๆที่มหาลัยมีตั้งเยอะทำไมไม่ไปชอบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่ พออยู่ใกล้ๆพี่เลย แล้วผมก็อยากเอาใจพี่ขึ้นมาครับ พี่เป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมอยากเอาใจเลยนะครับ พอพี่น้ำได้ยิน เธอก็หน้าแดงเลยครับ นี่มิกอยากเอาใจพี่จริงๆเหรอ ถ้าเป็นแฟนพี่แล้วอะมิกจะเอาใจพี่บ่อยๆเปล่า ถ้าผมได้เป็นแฟนพี่นะครับ ผมจะเอาใจพี่ทุกวันเลยครับ งั้นเดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนนะ แต่พี่บอกมิกไว้ก่อนเลยนะ ว่าพี่อะชอบคนเอาใจเก่งๆ ถ้ามีเอาใจไม่เก่งอะพี่ไม่ให้เป็นแฟนพี่หรอกนะ แล้วหลังจากนั้น ผมกับพี่น้ำเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ผมขึ้นไปบนห้องของผม แล้วก็ถอดเสื้อออก เพื่อที่จะเข้าไปอาบน้ำ แล้วผมก็หันไปเห็นพี่น้ำกำลังจ้องมองดูผมจากห้องของเธอ เพราะบ้านของเราทั้งสองคนอยู่ติดกัน ห้องผมกับห้องพี่น้ำก็อยู่ตรงข้ามกัน พอเธอเห็นว่าผมหันไปมองเธอเท่านั้นแหละครับ เธอรีบปิดผ้าม่านขึ้นมาเลย ผมก็แอบคิดว่าพี่น้ำคงจะมีใจให้ผมแล้ว ไม่งั้นคงไม่มาแอบดูผมตอนกำลังถอดเสื้อจะอาบน้ำหรอกครับ พอผมอาบน้ำเสร็จออกจากห้องน้ำมา แล้วผมก็หันมองไปที่บ้านของพี่น้ำ เห็นพี่น้ำไปยืนอยู่ที่สวนหญ้าหน้าบ้าน ท่อน้ำที่สวนหญ้าหน้าบ้านของเธอ ก็แตกน้ำพุ่งออกมาเต็มไปหมดเลย ผมเลยรีบวิ่งลงจากบ้านของผม เข้าไปยังบ้านพี่น้ำไปช่วยเธอ พอพี่น้ำเห็นผม เธอก็รีบบอก มิกมิก มาช่วยซ่อมให้พี่หน่อยดิ ท่อน้ำพี่มันแตก น้ำพุ่งเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ผมก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยเธอ ซ่อมท่อน้ำที่แตก ท่อน้ำมันแตกจนตัวของพี่น้ำเปียกน้ำไปหมดเลย ยิ่งพี่น้ำใส่เสื้อผ้าสีขาว แล้วตัวเธอก็เปียกไปหมดทำให้เธอดูเซ็กซี่มากเลยครับ พอหลังจากผมซ่อมท่อน้ำเสร็จแล้วพี่น้ำก็ชวนผมเข้าไปในบ้าน แล้วก็บอกผม พี่ว่าพี่ให้มิกมาเป็นแฟนพี่ก็ได้ จริงเหรอครับพี่ พี่ให้ผมเป็นแฟนพี่จริง ๆ นะครับ จริงสิงั้นพี่น้ำครับ ผมขอเอาใจพี่น้ำได้ไหมครับ ก็ได้ อยากเอาใจพี่ก็ตามใจสิ พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเราจะเอาใจเก่งสักแค่ไหน พอพี่น้ำพูดจบ เธอก็หยิบสิ่งหนึ่งมาให้ผมดู เธอค่อยๆเปิดผ้าสีขาวที่คลุมเจ้าสิ่งนั้นออก แล้วผมก็ได้เห็นแจกันใบใหญ่ของพี่น้ำ ผมถึงกับตาโตเลยครับ เพราะแจกันของพี่น้ำมันสวยมากเลย แล้วพี่น้ำก็ถามผม เป็นไงมั่งมิก แจกันของพี่สวยไหม สวยมากเลยครับพี่ สวยจนผมอยากเอาดอกไม้ไปปักในแจกันแล้วล่ะครับ งั้นมิกเอาใจพี่ ด้วยการจัดดอกไม้ลงแจกันให้พี่เลยละกันนะ ครับพี่ แล้วผมก็เอื้อมมือไปจับแจกันของพี่น้ำเพื่อสำรวจดูแจกันของพี่น้ำ ผมเห็นว่าข้างในแจกันมีน้ำเตรียมเอาไว้แล้วด้วย พี่น้ำก็พูดว่า มิกสำรวจแจกันอยู่ได้ เอาดอกไม้ปักลงไปในแจกันได้แล้วแหละ แล้วผมก็ค่อยๆหยิบดอกไม้ปักลงไปในแจกัน แล้วพี่น้ำก็ชมผมใหญ่เลย มิกนี่เก่งเหมือนกันนะ เพิ่งเคยจัดแจกันครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเอาดอกไม้ไปปักแจกันให้สาวๆมาหลายคนแล้ว ยังไม่เคยจัดดอกไม้ให้ใครเลยนะครับพี่ ผมพกเอาดอกไม้ปักลงในแจกันครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย พอผมจัดแจกันเสร็จแล้ว พี่น้ำก็เข้ามาหอมแก้มผม แล้วก็บอกว่ามิกนี่เอาใจเก่งจริงๆด้วย ไม่ผิดหวังเลยที่พี่เลือกมิกมาเป็นแฟน แล้วหลังจากนั้น ผมก็เข้าไปกอดพี่น้ำแล้วก็จูบเธอ จนพี่น้ำหน้าแดง แล้วก็ใจเต้นแรง แล้วเราทั้งสองคนก็ได้จุกกระตุบจุกกระติบกัน จนเราสองคนมีความสุขมากเลยครับ หลังจากวันนั้น พอพี่นุ่นรู้เรื่องว่าผมคบกับพี่น้ำ เธอก็งงใหญ่เลยครับ ว่าเราไปคบกันได้ยังไง แต่เธอก็ดีใจที่เพื่อนสนิทของเธอได้มาคบกับผม ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ